มื้อนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ มามื้อนี้ว่าผมจะพาไปไสพบกับผมอีกแล้วครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วมื้อนี้นายต้นนนตูมเฟอร์นิเจอร์ จะพาไป เที่ยวครับวันนี้เราจะพาลูกไปเที่ยวไสครับมื้อนี้จักจะไปเที่ยวไสดอกหลังเลิกงานครับ ไปเมืองกันครับว่าเราจะไปเที่ยวไสติดตามชมตอนต่อไปครับว่าเราจะไปเที่ยวไหน วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนน้อง
เที่ยว
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวอุดร
ไปเที่ยวลือรอน ไปอะไรลือรอน
ไปฉีดยา
กินข้าวเหรอแค่ไปกินข้าวเหรอใช่ไหม
ใช่
กินข้าวที่ไหน
ข้าว
เมื่อนี้หลังปิดร้านครับ
และก็ป๋า
เราจะไปพักผ่อนกินข้าวที่ไสบุ ติดตามชมตอนต่อไป ใช่ไหมน้อง
ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จุ๊บจุ๊บทำไมปากแดงจังเลยน้องนี่ ปากทำไมแดงจัง ไปแล้ว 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 มาถึงก็นำเบานำเบาเลยครับบ่ปากบ่บอกกับผู้ใดบ่หยังดอก มาเที่ยวนี่ล่ะนี่ล่ะมาเที่ยว กินแต่เนื้อย่างนี่ล่ะมาเที่ยวบ่หยังดอก นี่แหละคือการเที่ยว <laughs> มากินแต่เนื้อย่างนี่แหละเอาเสียดอกมีแนวเดียวเท่านั้น เนื้อย่าง มากินข้าวก็ได้ นี่ก็มั่งแต่โทรศัพท์เพื่อจะกินได้ โอ้ย ผมก็มานั่งเบิ่งซื่อนี่แหละบ่กินดอก กินจนเบื่อ